ให้คุณมีโอกาสประสบผลสำเร็จนะคะ มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ เพราะว่าไปไกลๆแล้วมันดีต่อพิจิกในช่วงนี้ค่ะ
แอนหมื่นศรีชี้ดวง
สวัสดีครับหมื่น
สวัสดีค่ะ
เทวฤทธิ์ครับ
อาจารย์ศรีค่ะ ชี้ดวงราศีพิจิก เดือนกุมภาพาเดินทาง
พาเดินทาง ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะครับ
สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถทักจองคิวทางไลน์ได้เลยค่ะ อย่างที่เราบอกไว้นะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะ จริงๆแล้วคลิปนี้ต้องให้พิจิกพาเราเดินทางนะ <laughs> แต่เราจะไกด์ให้ก่อนว่าพิจิกเดือนนี้นะ คุณต้องเดินทางนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการเดินทางใกล้ไกลนะคะ เดินทางเรื่องเกี่ยวกับกิจการงาน หรือนะคุณมีเกณฑ์ต้องเดินทางไปนู่นไปนี่ มันจะทำให้คุณมีโอกาสประสบผลสำเร็จนะคะ มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ เพราะว่าไปไกลๆแล้วมันดีต่อพิจิกในช่วงนี้ค่ะ
การเดินทางมันจะแบ่งเป็น2 part ก็คือครึ่งเดือนแรกกับครึ่งเดือนหลัง
ค่ะ
ครึ่งเดือนแรกเนี่ยมันเป็นการเดินทางในเรื่องของการติดต่อการประสานงานโดยเฉพาะการเดินทางที่เกี่ยวกับการงานเลยเนี่ยเน้นเลยนะว่าครึ่งเดือนแรกเนี่ยให้ชาวราศีพิจิก ติดต่อเกี่ยวกับเรื่องของงานนี่ให้มาก เดินทางไม่เดินทางก็ต้องให้เกิดการติดต่อการประสานหลายๆอย่างนะครับอะไรที่เกี่ยวกับงานเนี่ยต่อให้มันไม่ยุ่งก็ทำตัวให้มันยุ่ง ครึ่งเดือนแรกทำตัวให้มันยุ่ง เพราะว่าครึ่งเดือนหลังมันจะเกิดการเดินทางเหมือนกันแต่ อีกฝ่ายหนึ่งจะเดินทางมาหาเราบ้างนะครับครึ่งเดือนหลังชาวราศีพิจิกเนี่ยจะได้รับการติดต่อการประสานงานการพูดคุยใดๆก็ตามที่เราเคยติดต่อเคยดีลเคยพูดคุยไว้ไม่ว่าจะเป็นชาวราศีพิจิกที่ทำงานประจำหรือว่าทำเป็นฟรีแลนซ์เป็นเจ้าของกิจการหรือพ่อค้าแม่ขายก็ตามนะครับครึ่งเดือนแรกทำตัวให้ยุ่งเข้าไว้แล้วครึ่งเดือนหลังมันจะเป็นประโยชน์เองสมมุติงานเรามันไม่ได้ยุ่งหรอก แต่เราสื่อสารออกไปเนี่ยช่องทางไหนก็ตามให้เขาทำให้คนดูว่าโอ้โหพิจิกนี่ครึ่งเดือนแรกเนี่ยมันยุ่งเหลือเกินติดต่อก็ยากเหลือเกินจริงๆไม่แล้วโทรมานอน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 ว่างๆเลยเพื่อนกำลังยุ่งอยู่เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงโทรกลับนะอะไรก็ว่าไป
วางแผนดี
มันจะเกิดการปากต่อปากพิจิกเขายุ่งนะอะไรเงี้ยถ้าจะติดต่อเนี่ยต้องดูจังหวะดูเวลาให้ดีนะนัดคิวก่อนนะ
คิวทองคิวทอง
ใช่แล้วครึ่งเดือนหลังมันจะเกิดการติดต่อมันจะเกิดความน่าสนใจเฮ้ยเมื่อก่อนดูขี้เกียจขี้เกียจเว้ยช่วงนี้ดูขยันเว้ยลองติดต่อดูซะหน่อยชาวราศีพิจิกจะได้รับผลประโยชน์สูงมากตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปแต่ครึ่งเดือนแรกอย่างที่บอกครับคุณต้องทำตัวให้ดูเหมือนวุ่นยุ่งแน่นเข้าไว้
ค่ะพอกลางเดือนนะหน้าที่การงานเต็มนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะงานที่ติดต่อมาตั้งแต่กลางเดือนหรือ14เป็นต้นไปเนี่ยมาเต็มก็จริงอ่ะแต่พิจิกต้องละเอียดรอบคอบยิ่งถ้าเกิดงานนั้นนะข้องเกี่ยวกับตัวเลขข้องเกี่ยวกับเอกสารนะคะข้องเกี่ยวกับขายบ้านขายรถหรือทำธุรกรรมที่เกี่ยวกับพวกนี้ถือว่าดีมากแต่ที่ต้องระมัดระวังก็อย่างที่บอกนะ นะทุกอย่างเอกสารนะคะคำผิดสื่อสารผิดอะไรเงี้ยครึ่งเดือนหลังนี่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษไม่งั้นเสียหายในเรื่องงานแทนที่จะได้โชคลาภก้อนใหญ่ๆได้สำเร็จได้อะไรดีลที่มันบิ๊กๆนะคะกลายเป็นพลาดขึ้นมาก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการเงินถ้าเป็นผลประโยชน์ใหญ่ๆที่จะได้ในช่วงครึ่งเดือนตรงนี้ที่ผมว่าเนี่ยครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาเนี่ย ต้องเป็นของเก่านะ
อืม
ต้องเป็นของที่ดีลไว้แล้วของที่มันค้างคาอยู่นะไม่ใช่ว่าอะไรใหม่ๆที่เข้ามา
อืม อืม
แต่ว่าโอกาสพลาดมันก็ยากเพราะว่าสิ่งที่เข้ามามันเป็นสิ่งที่ต่อเนื่องเป็นของเก่าที่เคยตกค้างเคยติดค้างกันเคยคุยกันแล้วมันไม่จบหรือคุยแล้วเบรกไว้ก่อนอย่างเงี้ยทั้งนั้นกับอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินถ้าชาวราศีพิจิกมีการดีลการติดต่อการประสานงานที่เกี่ยวกับพวกทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นการซื้อการขายหรือว่าเป็นคนกลางก็ตามการซื้อไม่มีปัญหาแต่การขายกับการเป็นคนกลางมีความเสี่ยงอย่างที่อาจารย์ศรีบอกมีโอกาสที่เอกสารจะเสียหายหรือผิดพลาดแล้วเมื่อมันผิดพลาดปุ๊บทุกอย่างมันจะ
ค่ะ อืม อือฮึ อืม
บอแบล้มเลิกเลยทันทีมันจะไม่มีโอกาสให้แก้ตัวเพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องชัดเจนแล้วก็ข้อมูลต้องแน่นการเตรียมตัวต้องเป๊ะชาวราศีพิจิกเดือนนี้ทั้งเดือนคือมันจะดูเป็นที่รักมากเป็นพิเศษ
อืม อืม ค่ะ อืม
ใครก็อยากจะรักใครก็ให้ความสนใจ
<chuckles>
แล้วส่วนใหญ่นะครับที่เข้า มาในเชิงของคำหวานคำป้อยอพิจิกดีอย่างนั้นพิจิกหล่ออย่างนี้พิจิกสวยอย่างนี้เก่งอย่างนั้นต้องระมัดระวังคำเชื้อเชิญหรือว่าคำป้อยอคำชื่นชมทั้งหลายให้ดีนะครับ
อืม อืม
มันเป็นน้ำผึ้ง แต่ก้นขวดน้ำผึ้งหรือก้นแก้วน้ำผึ้งนั้นมันมีใบมีดโกนแฝงมาด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราฉลาดที่จะกินน้ำผึ้งแล้วไม่เทจนหมดแก้วเราก็จะได้ผลประโยชน์อย่างน้อยครึ่งหนึ่ง
อืม อืม
แต่ถ้าเราคิดว่าเราจะกินน้ำผึ้งนั้นให้หมดแก้วเราจะเจอมีดโกนที่อยู่ข้างล่าง
อืม
มันจะบาดลิ้นเราทันทีถ้าอันตรายมากๆเรารีบกินมันก็จะบาดเลยลงไปถึงคอ
อืม
มันมีความเสี่ยง แต่ถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะพูดดีหรือไม่ดีจะด่าหรือชมต่อให้เขาด่ามันก็เป็นผลประโยชน์ทางด้านการเงินของชาวราศีพิจิก
อืม
ให้รู้ไว้นะครับว่าถ้ามีการคุยกันแบบเสียงดังหน่อยคุยกันแบบขัดแย้งหน่อยหรือทะเลาะกันหน่อยเสียงดังมาโลโกเกใส่กันหน่อยกับผู้หลักผู้ใหญ่ให้รู้เลยว่ามันจบด้วยผลประโยชน์ส่วนในเรื่องของความรักชาวราศีพิจิกเนี่ยจะมีคนเข้ามาสนใจในเชิงของความรักในเชิงของชู้สาวเดือนนี้สูงมากโดยเฉพาะช่วงกลางเดือนนะครับวันที่10ถึง20เนี่ยจะเยอะมากแต่ว่าดูแล้วชาวราศีพิจิกก็ไม่ได้ให้ราคากับเรื่องพวกนี้เท่าไหร่เพราะว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยไปให้ความสำคัญกับเรื่องของผลประโยชน์มาก
อืม ค่ะ อือฮึ
ต่อให้เป็นชาวราศีพิจิกที่ทำงานประจำ <laughs> ตอนนี้มันเหมือนกับว่าเฮ้ยงานมันเยอะอนาคตมันดีมันสดใสอ่ะสิ่งที่เราทำเนี่ยเรากำลังอยู่ในสิ่งที่เราชอบในสิ่งที่เราถนัดเราก็ให้น้ำหนักกับในเรื่องของความรักเรื่องพวกนี้น้อยลงแต่เข้ามาไหมต่อให้เราไม่ให้ราคามันก็เข้ามา
อืม อือฮึ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราให้ความสำคัญอยู่ตอนนี้มันถูกแล้วนะมันถูกแล้วนะมันยังไม่ใช่เวลาที่มันจะต้องโบ๊ะบะที่จะต้อง
ใช่ อือฮึ
โอเคอะลงตัวจัดการเว้นแต่ คนพิจิกที่เป็นโสดแล้วก็มีคนคุยอยู่แล้ว
อืม
มันจะมีอารมณ์แบบ หวานชื่นมากขึ้นเท่านั้นเองแต่เพียงแต่ว่าคุณก็ต้อง
สวีทหวาน
ให้ความสำคัญให้มันพอดีพอดี
อือฮึ
นะครับไม่ใช่ว่าให้แต่งานเพราะเขาเข้าใกล้เราหน่อยเราก็จะหันข้างให้ก็สนแต่งานอย่างเดียวบางทีมันก็เกิดปัญหาในภายภาคหน้าได้เหมือนกัน
โอเค
ต้องบอกนะว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยถ้าช่วงนี้คนรักคุณให้ความสำคัญให้ความสนใจกับคุณมากๆแล้วถ้าคุณชินชาใส่เขานะหลังวันที่18มีนาเป็นเรื่อง
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้ความสำคัญกับเขาด้วย
โอเค
ต้องตอบแทนคืนเขาไปบ้างนะครับ
คนโสดนะพิจิกนะต้อง balance ค่ะทีนี้มาดูเรื่องการเงินนะไม่พูดไม่ได้นะเพราะว่าหนึ่งนะพิจิกในช่วงจังหวะนี้นะคุณมีเกณฑ์เดินทางคุณมีเกณฑ์ติดต่อเพราะฉะนั้นเงินคุณน่ะก็ไปกับคุณนั่นแหละนะเดินทางเสียค่าใช้จ่ายเสียค่าน้ำมันเสียค่าเครื่องบินอะไรบ้างเพราะฉะนั้นคุณมีเกณฑ์นะคะเสียเงินนะต้องดูว่าหนึ่งไปแล้วได้อะไรกลับคืนมาหรือบริหารดูว่าเฮ้ยเงินเรามีเท่านี้เราจะเอาไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะคะถ้าคุณจะตัดสินใจทำอะไรนะพิจิกในช่วงนี้นะอาจารย์ศรีแต่บอกว่าทำได้นะร่วมกับครอบครัวลงทุนร่วมกับคู่ครองร่วมกับหุ้นส่วนแต่ถ้าเป็นให้ยืมคุณไม่ได้คืนนะคะในช่วงนี้เนาะเพราะมีเกณฑ์ถูกโกงด้วยค่ะ
ครับ ภาวะการเงินเนี่ย
อืม
โกงหรือไม่โกงเนี่ยมันวัดกันที่ครึ่งเดือนแรกกับครึ่งเดือนหลัง
อือฮึ
ครึ่งเดือนแรกเนี่ยชาวราศีพิจิกเงินออกจากกระเป๋าแล้วไม่ได้คืนแน่นอนไม่ว่าจะจ่ายไปทางไหน แต่ครึ่งเดือนหลังเนี่ยมันจะแบ่งเป็น2ส่วนถ้าจ่ายไปกับการเดินทางไกลการท่องเที่ยว
อือฮึ
อันนี้มีเกณฑ์ได้กลับมานะ2การลงทุนอะไรที่เกี่ยวกับการเรียนการศึกษาหรือการเดินทางที่เกี่ยวกับงาน
อืม อืม
มันจะได้คืนกลับมา
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าจ่ายไปกับ1ปัญหาของคนรักหรือครอบครัวของคนรัก
อืม
หรือ2ญาติพี่น้องตัวเอง
อืม
ไม่ว่าจะต้นเดือนหรือปลายเดือนก็ไม่ได้กลับมา
อืม เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกเนาะกลายเป็นว่าเงินที่เรากำลังจะมาลงทุนนะ ให้เข้าไปก็บอกแป๊บเดียวเดี๋ยวคืน10 วันอันนี้คุณพลาดละงานคุณเสียหายได้นะ
ตั้งแต่เดือนมกราทั้งเดือนเนี่ยมาจนถึงวันที่14กุมภาเนี่ย เงินที่ออกเราไม่มีทางกลับมาทำใจได้เลยนะครับแต่เงินที่ออกหลังวันที่14เนี่ย
อืม
มันมีโอกาสกลับมาแล้วมันมีโอกาสแบบเป็นกำไรได้อะไรเงี้ยใช่ยกเว้นอย่างเดียวคือไปกับตัวคู่ญาติพี่น้องคู่และญาติพี่น้องเราเท่านั้นเอง
งอกเงย อืมนะคะ
ครับ คราวนี้มาในเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ
นะครับสุขภาพของชาวราศีพิจิกจุดแรกเลยก็คือลำไส้ตัวลำไส้นะครับเน้นเลยว่าเป็นลำไส้ไต
อือฮึ อืม
ตับอะไรประมาณนี้พื้นที่ส่วนบนนะเหนือกระเพาะขึ้นมา
ค่ะ
กับสะโพกท้องน้อยชาวราศีพิจิกที่เป็นผู้หญิงเนี่ยท้องน้อยน่าเป็นห่วงมาก
อืม อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบกระเพาะปัสสาวะหรือว่ามดลูกเนี่ยอันนี้จะค่อนข้างแบบต้องระมัดระวังนิดนึงอีกจุดหนึ่งที่ชาวราศีพิจิกควรระมัดระวังเลยก็คือหน้าอก
อืม
แต่เป็นเฉพาะระบบทางเดินหายใจเท่านั้น
อืม ค่ะ
นะครับ โรคเกี่ยวกับปอดถ้ามีพื้นเดิมเป็นเกี่ยวกับพวกโรคปอดพวกน้ำในปอดหรือว่าหอบหืดอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสที่จะกำเริบนะครับภูมิแพ้ต่างๆพวกไอพวกจามถ้าชาวราศีพิจิกเดือนกุมภาเนี่ยถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการไอหรือการจามเนี่ยไม่ได้ธรรมดา
อืม อืม
ต่อให้เป็นเล็กๆน้อยๆให้รู้เลยว่ามันมีโอกาสที่จะลุกลามไปในส่วนอื่นได้เพราะฉะนั้นต้องตัดไฟแต่ต้นลมนะครับ
ค่ะ
เป็นเล็กๆน้อยๆก็รีบดูแลนะครับรีบสกัดอาการของการไอการจามซะก่อนคราวนี้มาดูเลขนำโชคของชาวราศีพิจิกเดือนกุมภากันครับ
อืม โอเคนะพิจิกนะคะหมายเลขนะคะของคุณก็คือเลข1ค่ะ มาไปไหนไปทำงานไปเดินทางที่ข้องเกี่ยวกับการงานนะหมายเลข1ในเดือนนี้ดีมากค่ะพิจิก
ใช่ครับเพราะว่าเลขหนึ่งเป็นเลขที่เกี่ยวกับการงานชัดเจนนะครับคราวนี้มามูในเรื่องของน้ำหอมของชาวราศีพิจิกกันบ้างนะครับชาวราศีพิจิกอย่างที่อาจารย์ศรีบอกครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
มันเป็นเดือนแบบชีพจรลงเท้าก็ว่าได้เพราะว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางการติดต่อการประสานงานโดยเฉพาะการต้องไปดิวไปชนกับผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างเยอะนะครับน้ำหอมกลิ่นราชาวดี
ใช่ อืม อ่าโอเค
มันต้องบู๊ต้องลุยมันต้องบุกต้องให้สุดตัวนะครับ
ใช่
เดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยดาวประจำตัวเนี่ยไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่แบบ
อย่าคิดว่าจะสบาย
มันไม่ได้สบายมันเหนื่อยมันต้องลุยแต่การลุยการบู๊มันก็ต้องคุ้มนะครับน้ำหอมกลิ่นราชาวดีเป็นน้ำหอมกลิ่นประจำองค์ของพระศิวะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น แรงมีความแรง
อืม
มีความแบบสุดทำทุกอย่างทำได้สุดทำได้อยู่
เอาอยู่ เอาอยู่ในเรื่องงาน
อย่างนี้ ถูกครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆนะครับให้ใช้น้ำหอมกลิ่นราชาวดีผสมด้วย ปังแน่นอน
อ่า
นะครับ
นะคะ
มีน้ำมนต์ฉีดฟึดหนึ่งใส่น้ำมนต์แล้วอาบก็จะเสริมบารมีได้สูงมาก
อ่านะคะช่วยในเรื่องแบบเอ้ยทำให้เราใจเย็นนะเดินทางบางทีเราก็ต้องอาศัยถ้าเราขับรถเองเนี้ยเราก็ต้องอาศัยความนิ่งความใจเย็นด้วยนะคะ
ขออวยพรนะครับให้กับชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเดินทางใกล้ไกลขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยการติดต่อการประสานงานใดๆก็ขอให้สำเร็จ
ค่ะ
ผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูเป็นที่รักของทั้งมนุษย์และเทวดาครับ
ค่ะขอให้กิจการงานของพิจิกทุกท่านนะคะที่คุณทำในช่วงจังหวะนี้เดือนนี้นะประสบผลสำเร็จนะคะนำพาความสำเร็จเงินทองโชคลาภในอนาคตด้วยค่ะ
ฝากติดตามผลงานของแอนหมื่นศรีในทุกๆช่องทางด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่เดือนหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ